อ่ะ อันนี้คือเราแกะไปแล้วไงเราลืมอัดถูกป่ะ
มันจะล้ม อ่ะพูดต่อสิ
อ่ะ เราแกะไปแล้วเราลืมอัดคลิปถูกป่ะ ต้องมานั่งวันนี้อ่ะ นี่จะเป็นอันนี้เลยมันเป็นกล่องเนี้ย อันนี้ เราแกะไปแล้วทุกคนจะได้เป็นอันนี้เลย เห็นไหมเราไม่ได้แกะให้ดูเลยขอโทษนะ นี่จะมีอันนี้เลยแต่เรายังไม่เห็นนะเนี่ยกล่องนี้อ่ะให้แม่ดูก่อนดูการ์ดมันมีการ์ดให้เห็น ได้ตัวอะไร นี่แม่อย่าเพิ่งให้ดูการ์ดนะนี่มาดูแกะกันเลย มีสองตัว <laughs> น้องน้องนิ่มมากเนี่ย
เสียบหัวเสียบ
<laughs> ได้ตัวนี้ใจจังเลย แล้วเอาของ นี่เราจะได้เป็นตัวนี้เลยนะ
กล่องต่อไป
กล่องต่อไปจะเป็นอันนี้เลยซื้อมาเดี๋ยวรีวิวราคา310 บาท แพงชิบ มาแกะกันเลยเขาให้เราแกะตรงเนี้ย แกะกันเลยนะ อุ้ย แกะง่ายมากแกะง่ายกว่าเบบี้ทีอย่ากด ปึ๊บปึ๊บกางกล้องให้ โอเค ดูกัน ยาง มีการ์ดไหมดูดิ ได้ตัวอะไรแต่ยางเพิ่งให้ดูนะ มา ตัวอะไร ให้คุณผู้ชมดูก่อน ตัวอะไรอ่ะยังไม่เห็นอ่ะ อุ้ย <laughs> นี่ตัวนี้ เฮ้ยเดี๋ยว ฮะ เดี๋ยวนะ หน้าตัวหน้ากล่อง secret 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 ได้ secret ครั้งแรก secret เฮ้ยดีใจจังเลย ได้ secret
เออแล้ว
ในนี้มันไม่มีอ่ะมันมีแค่เนี้ย
เออ
ได้ secret เว้ย
เอากล่องต่อไป
ได้ secret ดีใจจังเลย มาต่อไปจะเป็นอันนี้นะ ซื้อมากี่บาทไม่รู้ อ่ะทุกคนว่าจะได้ตัวไหน แม่ว่าจะได้ตัวไหน
ที่นี้
ได้ secret ใช่ไหม อนุว่าจะได้น่าจะได้ตัวนี้1 ใน 6% เอาแกะได้ เนี่ยมาแกะกันเลยนะ อ่ะแกะได้ อะไรมันมีแม่มีสองชั้น สองชั้น โอ้ยังไม่เห็นยังไม่เห็นโอ้โหแพ็คอะไรหลายชั้นขนาดนี้คุณป้า มีการ์ดแหละแม่ให้แม่ดูการ์ดก่อน อ่ะ จะเป็นอันนี้เลยนะ แกะตัวนี้เลย ได้ secret หรือเปล่า ตัวไหน นี่ตัวไหนวะ อุ้ย1 ใน 6 1 ใน 6ที่จะได้ อุ้ยอยู่ใกล้ secret มากเลยนะแต่ไม่ได้เมื่อกี้ได้ secret แต่ตอนนี้ไม่ได้
ตัวต่อไป
ต่อไป น่าจะเป็นอันสุดท้ายอันนี้ไม่ต้องรีวิวไปแล้ว จะเป็นอันนี้เลย น้องน่ารักมากทำไมน้องแขนบิดแบบเนี้ย <laughs> กล่องนี้คือกล่องสุดท้ายที่เราจะมีนี่เบเบนะ
นี่เอาแขนกลับมาได้
แกะอย่างรวดเร็วเลย มาแกะกันเลยนะทุกคน เฮ้ยทุกคนแม่จะได้ตัวไหน อ่ะแม่จะได้ตัวไหนแม่
นี่
โอ้แม่เราว่านั่นจะได้ตัวนี้แต่เราว่านั่นจะได้ตัวแดงตัวนี้ แกะอีอะไรแบบนี้แหละ ใครติ้งติ้งมาวะ แกะยากวะ
ไม่ค่อยแกะ
เจ็บนิ้วอ่ะ ได้ แพ็คแน่นหนากับเอาเมื่อกี้ มีการ์ดไหมแม่ดู แม่ไหนเดี๋ยวเพิ่งออกนะ เป็นแบบนี้เลยนะทุกคน ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะมีผู้ติดตาม4 คนแล้วโว้ย <laughs> ยูทูบเบอร์ชื่อดังที่สุดในโลกมีผู้ติดตาม4 คน ได้ตัวอะไรให้แม่ดูก่อน ได้ตัวอะไร โอ้ยมีขนนิ่มๆ นี่ไง ไม่ตัวไหนอะ
สีชมพู
อุ้ย ไม่ได้ secret เลย ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ secret ตัวหนึ่ง น้องหลับตาแบบเตือน โอ้ยนิ้วกูเจ็บ นี่นะ เตือนจ้านี่น่าจะเป็นตัวนี้เลยนะ
เสร็จยัง
เออจบ เดี๋ยวบ้าทุกคนเลยจบคลิปแล้ว ทั้งหมดที่มีเราจะมีประมาณนี้ มีโอ้ยมีคนดู <laughs> อันนี้มีเบเบดด้วย นี่ คลิปโคตรสั้นเลยว่ะเดี๋ยวแกะเบเบดด้วยกัน คลิปสั้นเกินไป เจ็บมือตอนนั้นอ่ะมา เบเบด ไม่มีคนจับกล้องให้เลยไม่เป็นไร เห็นอยู่ ไป
แล้วอันนี้เขาต้องมาใส่กับอะไร
ไม่รู้อ่ะแม่ ได้ที่จับ ได้เป็นตัวหน้ากล่องอ่ะ แกะเบเบของเรา เป็นอันนี้เลย เดี๋ยวต้อง เรามีเบเบอยู่3อันนี้นี่คืออันที่4 5 6 4 5มีอยู่5อันแล้ว
นี่เขาต้องทำอะไรอยู่ตัวเนี้ย
ช่างมันแม่เดี๋ยวให้พ่อทำ โอ้เขาแถมอันนี้มาด้วย เราใส่เป็นอยู่นะ ที่ตัวชูนะตัวชูใส่ยังไงวะกูลืมแล้ว ได้แล้วทุกคน ค้อนหัวขวาจะทุบหน้ามึง ไอ้ตัวชูใส่ตรงไหนใส่ตรงไหนวะ นี่ของแท้นะน่ะ รุด ช่างแม่ง แข็งโป๊เลย นี่ตัวมันอยู่ตรงนี้นะคน จะเป็นตัวแบบนี้เลย อุ้ย ตูดเหลือง <laughs> นี่จะเป็นตัวแบบนี้เลยนะทุกคน ที่ตัวมันก็เป็นแบบนี้นะแล้วต่อเป็น แล้วใครสมมุติว่าใครต่อไม่เป็นนะ สอนนี่นะเห็นตรงนี้นะ นี่ให้เราเอาประกอบกันเลย ประกอบปุ๊บแล้วก็กดลงไป อย่างกึกกึกนิดนึงแล้วก็หมุนนิดนึงอ่ะ ได้แล้วทุกคนและตูดเห็นตรงรูนี่ไหม ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปยัดลงไปต้องยัดหมุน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 ยัดยัดหมุนหมุนยัดยัดอ่ะ เนี่ยได้แล้วทุกคน จะได้เป็นตัวแบบนี้เลยทุกคนอ่ะ เหมือนกับในกล่องไหมทุกคน นี่แบบนี้เลยนะทุกคน สีตูดไม่เข้ากันเลย มีกล่องนึงนะทุกคน อีกคนนึงก็แกะเบเบอีกคนนึงก็ค้นหาอะไรไม่รู้ คลิปสั้นเกินไปต้องแบบมีของสอง โอ้ ชุดที่ชุดที่ชุด ที่ชุดมันเป็นกันเล็กแต่ติดดิ๋ว ดูในกล่องนะ ดูในกล่อง นี่แบบนี้นะทุกคน แกะจริง แกะจริงนี่ไม่ เห็นไหมเห็นไหมประมาณนี้ เอ๊ะ มา อุ้ยหนักมากเลยนะเนี่ย ของเต็มไปหมดเลยอ่ะ โอ้ย กล่อง อ่ะมาแล้วทุกคน ได้เป็นประมาณนี้อ่ะทุกคน แม่ไปแล้ว <laughs> ทุกคนนี่ ตัวแบบนี้เลยนะทุกคน เห็นไหม นี่จะเป็นแบบนี้เลย ใส่ลงไปเหมือนเดิมนะ ใส่ลงไป ปึ๊บ กดกึก อ่ะไม่ต้องมีเสียงกึกก็ได้อันนี้มันไม่มีก็หมุนหมุน อีที่มันไม่ติดวะ ไม่เข้าวะอีที่ไม่เข้าอ่ะ ได้แล้วทุกคน ถัดมาใส่ตูดเหมือนเดิม <laughs> นี่ทุกคนจะได้แบบนี้เลย มีอยู่สองตัวจะเป็นตัวแบบนี้นะทุกคน นี่ แบบนี้เลย สีตู้ถ้าเอานี่มาใส่ของอันเนี้ยมันจะเข้าอยู่ นี่ คลิปยาวมากเลยเนี่ยมีอยู่สองกล่องนี้นะทุกคน ที่ชุดสองอันนี้ เดี๋ยวเรามาชุดให้ดูนะทุกคนเดี๋ยวเราขอไปหาถาดก่อน ทุกคนหาถาดเสร็จแล้วทุกคน นี่ ถาดคุกกี้ทุกคน ถาดคุกกี้ ดูตั้งไว้ตรงนี้นะทุกคนเตะ อ่ะ เราจะเอาสองตัวนี้มาแข่งกันนะทุกคนว่าไหนจะแกร่งกว่ากัน อันนี้ตัวที่เรามี อันนี้คือตลาดร้อยปีนี่ตัวที่เรามีที่จ้าเต่าแยกล่างทุกวินาที ตีแป๊บเดียวโคตรกากนะ เนี่ยตีทีเดียวหลุดล่างอยู่สามล่างเลย ในชุดของมัน สามารถเอาอันนี้มาประกอบกันนี้ได้ด้วยนะ มาทุกคนเรามาเล่นกันเลยนะ มาเลยเจนไปเริ่มเลย นี่ไง ใส่ยังไงวะ กูใส่ไม่เป็นงั้นกูไม่ใส่อ่ะ งั้นกูไม่ใส่ อุ้ยเหี้ยล่างหลุดเลยอ่ะ <laughs> ทุกคนล่างหลุดเลย อ่ะ มา ลองชุดดูนะ ชุดยังไงวะ แม่จับก้อนหน่อย ชุดเบเบ้ มา ใส่กล้องไม่ได้ กล้องมันจับยังไงวะ อย่ากดอะไรนะ มาเริ่มมาชุดกันเลย ลองชุดให้ดูนะ อะไรทุกคน
ก็โดนหัวแตก
ชุดทีกูเหมือนกระทาดมา เปลี่ยนนะ อันนี้อันเล็กๆน่าจะไม่เป็นอะไรมากนะทุกคน นี่ได้แล้วทุกคน
ใหญ่มันแรงกันเหรอ
นะ โคตรตลกเลยตอนนั้นอะเลือดออกมาเป็นผู้ควายที่ไม่เชียร์แฮ่ฮู้แฮ่ทุกคนว่าอันไหนจะชนะถ้าคุณทายถูกเยี่ยมอุ้ยตอนนี้ ใครจะชนะใครจะชนะทุกคนใครจะชนะมา แม่ว่าใครจะชนะ
อันนู้น
อันนี้ เร็วๆดิเมื่อไหร่จะจบวะ น้ำนะทุกคน เดี๋ยวเราลูกก่อนทุกคนจะได้เห็น สีเริ่มสีเริ่มสีแล้ว ดู อันนี้เริ่มเซแล้วเริ่มเซแล้วสองอันเนี้ยเริ่มเซแล้ว อันนี้แพ้ เซแล้วเริ่มเซแล้วนะเริ่มเซแล้ว
แพ้
แม่ที่แม่เชียร์แม่แพ้ แม่แพ้ <laughs> ลองเล่นให้ดูแล้วเมื่อกี้ตอนแรกอะเมื่อกี้อะไรวะโกโก้คัน จบคลิปแล้วทุกคนบ๊ายบาย